เป็นเพลงที่น้ำเขียนเองแล้วกันนะคะ คิดว่าตอนนี้ปัญหาที่คล้ายๆกันไม่ว่าจะพีมูฟหรือสมัชชาคนจนก็จะเป็นเรื่องของที่ดินนะคะแล้วก็การ ไล่รื้อชุมชน ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะถ้ามีอย่างนี้เล่นได้ต่ออีก10 เพลงนะคะ เราเล่นร่างกายไม่ไหวแล้ว อย่างประเด็นที่ชัดเจนมากก็คือบางกลอยนะคะแต่ว่าก่อนเราจะข้ามไปมองบางกลอยใกล้ๆที่เราชุมนุมอยู่เนี่ยค่ะน้ำเองก็ลงพื้นที่ ดูเบลอจนลืม ป้อมมหากาฬนะคะป้อมมหากาฬก็อยู่ใกล้ๆพวกเราเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เวิร์กนครเกษมป้อมมหากาฬเป็นพื้นที่ชุมชนที่เป็นโรงลิเกแห่งแรกของประเทศไทยนะคะเป็นที่ที่มีเขาเรียกว่าประปาแห่งแรกของประเทศไทยแล้วก็อีกอื่นๆอีกเยอะแยะเลยค่ะแต่ว่าหลังจากต่อสู้มา เป็นเวลา30 ปีนะคะในยุคของผู้ว่าอัศวินก็ถูกรื้อไปหมดนะคะแล้วก็ทำเป็นสวนโล่งๆนะคะในป้อมมหากาฬ ด้วยข้ออ้างว่าต้องปรับภูมิทัศน์ก็ไม่รู้ว่าจะต้องปรับอะไรเพราะว่าชุมชนเขาก็อยู่ไอ้หลังกำแพงสีขาวนะคะชาวบ้านก็พยายามต่อสู้มาก็ถูกไล่รื้อไปนะคะในเวลาไล่ๆกันที่ต้องไปพร้อมๆกันก็คือตลาดเครื่องดนตรีแห่งเดียวของประเทศไทยที่เป็นพื้นที่ที่มีร้านเครื่องดนตรีรวมอยู่ด้วยกันไว้นะคะซึ่งพื้นที่นี้ก็มีประวัติศาสตร์มาตั้งแต่สมัยร.6 นะคะก็คือเวิร์กนครเกษมก็ถูกไล่ไปในเวลาไล่เลี่ยกัน ซึ่งทุกคนก็ต่อสู้เพื่อจะรักษาพื้นที่เอาไว้แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่สามารถต้านทานอำนาจรัฐได้นะคะ นี่คือชุมชนของคนเมืองที่อยู่กลางเมืองก็ยังไม่พ้นแต่ว่าสิ่งที่จารึกอยู่ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยก็คือการต่อสู้ของพี่น้องในชุมชนตรงนั้นนะคะป้อมมหากาฬนี่สู้สุดใจมากถึงขนาดยื้อกับเจ้าหน้าที่ตอนที่เข้าไปพังบ้านของตัวเองนะคะเป็นเรื่องที่สะเทือนใจมาก แล้วก็นอกจาก พวกเราแล้วก็ยังมีพี่น้องชาติพันธุ์นะคะที่ยังถูกไล่รื้อชุมชนอย่างบางกลอยอย่างหลายๆที่ที่ตอนนี้กำลังถูกประกาศเขตอุทยานทับที่แล้วก็ข้ามไปฝั่งเพื่อนบ้านเรานะคะ จริงๆน้ำเขียนเพลงนี้จากเรื่องราวของคนมอญนะคะจากการไปลงสนามในงานวันชาติมอญ มอญนี่ไม่มีแผ่นดินของตัวเองแล้วนะคะ มันก็สะท้อนถึง พวกเราหลายๆครั้งที่ต่อสู้อย่างน้ำก็มองเห็นป้อมมหากาฬมันก็คงจะคล้ายๆกันอดีตที่รุ่งเรืองแต่ว่ามันก็ ต้อง ไปตามกาลเวลานะคะ แต่สิ่งที่ยังอยู่ก็คือศักดิ์ศรีของการต่อสู้แล้วก็การสู้ชีวิตของคนเล็กคนน้อยที่ยังทรนงในความสุจริตของชีวิตนะคะ คนมอญเข้ามาเป็นแรงงานข้ามชาติที่บ้านเราเยอะแยะไม่ต่างจากบ้านเราที่ไปเป็นแรงงานในอิสราเอลเยอะแยะนะคะ แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือ คุณค่าและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ที่เขาไม่ยอมทำตัวที่จะให้มันเดือดร้อนใคร <laughs> ก็คือยังอยู่ในความสุจริตนะคะ ถ้าเกิดว่าคนในทำเนียบเขามีนิสัยสุจริตได้สักครึ่งของพวกเราหรือคนเหล่านี้ โลกมันอาจจะไม่วุ่นวายขนาดนี้ก็ได้นะ เพลงนี้พระมอญ ทิ้งคำไว้คำหนึ่งนะคะแล้วก็เลยเอามาเขียนเป็นเพลงก็คือ สิ้นแผ่นดินไม่สิ้นชาติมอญนะคะ แม้ความรุ่งเรืองที่เคยมีมา อาจไร้ซึ่งคุณค่าในปัจจุบันกาล เสียสิ้นแผ่นดินไม่อาจเรียกคืน กล้ำกลืนรักมัน ดิ้นรน สู้ชะตา เพื่อคงดำรงอยู่ซึ่งเผ่าพันธุ์ เล่าต่อเรื่องเก่าสู่ลูกหลาน ให้เจ้าไม่ลืมรากลืมที่มาเป็นทางเดินต่อ จงทนง ในสายเลือดไม่คลาย ยิ่งใหญ่ด้วยศักดิ์ศรีความเป็นคนเท่าเทียมที่หัวใจ แม้ความรุ่งเรืองที่เคยมีมา อาจไร้ซึ่งคุณค่าในปัจจุบันกาล เสียสิ้นแผ่นดินไม่อาจเรียกคืนกล้ำกลืนรักมัน ดิ้นรน สู้ ชะตา เพื่อคงดำรงอยู่ซึ่งเผ่าพันธุ์ เล่าต่อเรื่องเก่าสู่ลูกหลาน ให้เจ้าไม่ลืม รากลึกที่มาเป็นทางเดินต่อ จงทนงในสายเลือดไม่คลาย ยิ่งใหญ่ด้วยศักดิ์ศรีความเป็นคนเท่าเทียมที่หัวใจ ยิ่งใหญ่ด้วยศักดิ์ศรีค่าแห่งคน อยู่ที่หัวใจ ขอบคุณค่ะ เพลงสุดท้ายนะคะคิดว่า 90% ที่นี่น่าจะร้องได้นะคะถ้าช่วยกันร้องก็จะ ปลื้มใจมากเลยนะคะ